การแข่งขันทำอาหารระหว่างเชฟผู้ท้าชิงเชฟไฮโคกับเชฟกระทะเหล็กเชฟบุญธรรมในโจทย์วัตถุดิบหลักชีสด้วยความทันสมัยกับประสบการณ์อันมากล้นจะสามารถเอาชนะเชฟกระทะเหล็กได้หรือไม่ศึกแห่งศักดิ์ศรีสุดยอดเชฟใครจะเป็นผู้ชนะต้องมาลุ้นกันครับ
คุณชาคริตครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับนี่แหละครับจะเห็นว่า ทางด้านผู้ช่วยนะครับของเชฟผู้ท้าชิงเนี่ยนะครับ กำลังใช้หลอดฉีดยาแล้วก็อัดอะไรบางอย่างเข้าไปในสายยางนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับสวัสดีครับกำลังทำอะไรอยู่ครับ สปาเกตตี้โอ้
เห็นไหมฮะ
เขากำลังทำสปาเกตตี้เนี่ยนะครับดูสิครับขดเป็นวงกลมสวยงามเลยทีเดียวนะครับ
โอ้สวยงามนะครับ
ครับ
เป็นสปาเกตตี้ที่ไม่มีแป้งครับ
ทำพาร์เมซานสปาเกตตี้ไงครับ
กรอบอะฮะ
อ๋อครับ
ไม่ใช่สปาเกตตี้จริงๆนะครับแต่อันนี้หมายถึงว่าเขาจะเอาเนยแข็งคือพาร์เมซานเนี่ยมาเป็นเส้นแบบสปาเกตตี้ครับ
ครับตอนนี้ทางเชฟบุญธรรมนะครับก็เอาเนื้อปู
อ่า
อ่า
นะครับที่เมื่อกี้นี้เราเห็นเนื้อปูที่เอาลงไปผัดแล้วนะครับก็กำลังเอา
ครับ เขา
กระดองนะครับกระดองปูเนี่ยใช่ออกมา
จะบรรจุ
คุณชาคริตครับ
ครับ
เชฟกระทะเหล็กของเรากำลังนำเอากระดองปูที่ล้างสะอาดแล้วเนี่ยมาทาเนยด้วยนะครับแหมผมไปถามเชฟมาเขาบอกว่าอุ้ยจะมีกลิ่นหอมนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเขาจะใส่เนื้อปูแล้วก็หอยเชลล์ที่ได้เห็นลงไปผัดเป็นเครื่องเมื่อสักครู่นี้ลงไปในกระดองแล้วครับ
โอ้คล้ายๆคล้ายๆปูจ๋าป่ะ
ให้ปูจ๋า
ใช่ครับ
ครับคล้ายๆปูจ๋าบ้านเรา
เออปูจ๋า
ทำเหมือนปูจ๋าอ๋อ
นะครับ
เหลือเวลาอีก 30 นาที
ตอนนี้ก็ไข่ขาว
ฮะ
นะฮะตอนนี้กำลังตีไข่ขาวโอ้โหตีไข่ขาวนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้ความชำนาญนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อสักครู่นี้เห็นทางเชฟไฮโคนั่นโอ้โหหอยเชลล์ตัวใหญ่มากครับพี่แซมครับ
นั่นน่ะสิ
อย่างอันนี้น่าจะเป็นหอยเชลล์จากทาง
อเมริกา
อเมริกาจะเป็นตัวใหญ่นะครับ
ใหญ่มากครับ
ดูสิ
ใหญ่มากนั่นคือผ่าครึ่งแล้วด้วย
โอ้โห
ผ่าแล้วด้วยมองแรกมองทีแรกนึกว่าเนื้อปลา
ผ่า เนื้อปลาครับ
แล้วเนื้อใสนะนี่ต้องเอารีบผ่าเสร็จแล้วต้องรีบเอากลับมาใส่ตู้เย็นที่จะให้เนื้อนั้นสดแล้วก็เด้งอยู่ตลอดเวลา
ครับ ใช่ ทางเชฟไฮโคนี่สังเกตไหมครับว่าเขาใช้ตู้เย็นเนี่ยเป็นประโยชน์มาก
ครับ
หลายๆอย่างที่เขาทำนี่จะต้องใช้ความสดนะครับอยู่ในตู้เย็นซะส่วนใหญ่
ครับ
ความเผ็ด
มีซี่โครงแกะเรายังไม่เห็นออกมา
ยังไม่เห็นเลยครับ
ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยว่าหมักด้วยอะไรหรือว่าจะทำออกมาเป็นยังไงนะครับใช่
คุณชาคริตครับเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับในวันนี้นะฮะทำอาหารน่าทาน
ครับ
4 เมนูหลักด้วยกันนะครับก็คือโบตังเอบิชีสฟองดูจิตาเตะนะครับเป็นกุ้งหวานตัวใหญ่ชุบชีสฟองดูรวมไปถึงคานิโคล่าคาวาริอังเงะนะครับเนื้อปูทรงเครื่องทอดอบชีสแล้วก็มากุโระเซโรมูชินะครับข้าวนึ่งหม้อไม้มัตสึนะครับหน้าเชดดาร์ชีส
ครับ
นี่กุ้งหวาน
ทูน่าหมักซีอิ๊วญี่ปุ่นแล้วก็จะมี
ครับ
volcano roll ข้าวห่อสลายภูเขาไฟระเบิดครับ
โอ้โห
แค่ชื่อ
เป็นชื่อทุก
มี
เมนู
อย่าง
volcano roll ด้วย volcano เมื่อกี้แน่นอนเมื่อกี้เราเห็นอะโวคาโดอยู่อันนั้น
ฆ่ากันให้ตายดีกว่า
ครับ
ต้องอยู่ใน volcano roll แน่นอนตอนนี้
ขนมปัง
ขนมปัง
ทางเชฟไฮโคก็ใช้ขนมปังนะครับขนมปังที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ
อ่า ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นสำหรับ BLT Sandwich แน่นอน
นั่นน่ะ
ไม่รู้ว่าจะออกมากี่ชั้นนะครับ
สังเกตดูเป็นขนมปัง
เพราะว่าเห็นส่วนผสมนี่เยอะเหลือเกิน
เนื้อแน่นนะครับ ลักษณะดูเพราะว่าเวลาที่เชฟกดมีดลงไปเนี่ยไม่ยุบตัวเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
เนื้อละเอียดแน่นมาก
ครับ
ตอนนี้ทางเชฟบุญธรรมนะฮะครับชีสที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นเชดดาร์ชีสแบบ mild นะฮะคือแบบว่า
ครับ
เป็น hard cheese นะ
รสแบบว่าแบบอ่อนนะครับ
นุ่มนวล
นุ่มนวลนะครับ สีก็จะออกส้มหน่อย
โอ้ย
ซึ่งจะเป็นอีกชีสหนึ่งที่หาได้ง่ายมาก
ครับ
จะมีทั้งแบบก้อนหรือว่าถ้าเกิดที่ให้เด็กๆกินไปทำแซนด์วิชไปนี่ก็จะเป็นพวกแบบเป็นแผ่นที่เขาจะมีให้แล้วแบบสองแผ่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับ
นี่ก็อ๋อมีไข่หอยเม่นมาวางนะครับ
โอ้โห อูนิ โอ้โห
บนปูไฮนะฮะ
โอ้
เอ้ภา
ไม่อยาก
ษาญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรนะคะไข่หอยเม่น
เออ
อู
อูนิ
อ่
นิครับอูนิค
ครับ
า
รับ แล้วตอนนี้ก็เอาเชดดาร์ชีสเมื่อกี้นี้นะครับมาโปะวาง
เอาเชส top ข้างบนแล้วเดี๋ยวจะเอาไปอบ
น่าจะเข้าไปอบนะครับแบบ
โอ้ยน้ำตา
ครับ
นี้เพื่อให้ชีสละลาย
จะไหล
เออ
นี่ครับไข่ขาวที่อ๋อที่
เออ
ที่เมื่อกี้ตี
พอกเอา
ตีฟูขึ้นมาคือ
ไว้
ขึ้นมาพอกเขาไว้ฮะ
มาพอกมาโปะไว้ข้างบนเชดดาร์ชีสบนเจ้าปูนี้อีกทีหนึ่ง
คุณจะคิดครับ
ครับ
ผมไปถามเชฟกระทะเหล็กมานะครับเขาก็กำลังนำครีมไข่ขาวนี่นะฮะที่ตีเป็นฟองหิมะแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เอามาวางไว้บนปูนะฮะหลังจากที่เอาชีสวางไว้บนเนื้อปูแล้วเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะนำไปทอดในน้ำมันที่มีความร้อน 60 องศานะครับเวลาทอดเนี่ยมีสูตรคือต้องใช้ตะแกรงรองนะครับเพื่อให้ความร้อนเนี่ยค่อยๆแทรกผ่านกระดองปูเข้าไปล่ะครับ
โอ้โหอันนี้พิถีพิถันมากนะครับ
โอ้โห ใช่ครับตกลงก็คือเอาไปทอดนั่นเองนะครับก็ใส่ไข่ขาวเข้ามาตอนนี้นะครับทางเชฟไฮเคิลนะครับก็
ครับ
อุ้ยดู
โอ้ยุ่ยมากครับเนื้อ
โอ้โหสวยมาก
โอ้โหข้างในยังฉ่ำอยู่เลยนะฮะน่ะ
ใช่ครับ
อยากได้ข้าวคั่วแล้วก็แบบ
อันนี้ก็ของทางเชฟไฮเคิลนะครับก็เป็นเนื้อวากิว
แจ่ว วากิวนะครับอ๋อ
นะครับ ก็ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากนะครับก็คือหั่นเป็นพอดีคำนะฮะเป็น
ครับ โอ้นี่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเนื้อนี่ยุ่ยมากนะครับ
strip ดีมากครับตอนนี้มาถึงเชฟบุญธรรมแล้วครับกำลังเอาเนื้อปูใส่ เมื่อกี้ตะแกรงนะฮะลงไป
ตะแกรง
ทอด
ทอดเอาเฉพาะลงไปพอดีแบบว่าปริมเปลือกนะตรงกระดอง
เอาแค่กระดองเท่านั้นอ๋อ
เหลือเวลาอีก20 นาที
โอ้โหเหลืออีก20 นาทีเท่านั้นนะครับ
ครับตอนนี้
20 นาที
เชฟไฮเคิลกำลังแกะเปลือกหอยนางรมนะครับ
ครับแกะ หอยนางรมครับ
รวมครับ
โอ้โหหอยนางรมฉ่ำมาก
ครับโอ้ทั้งอย่างนี้นี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้น่าจะมาทางเป็นทาง
ผมว่า
ตะวันตกหรือตะวันออกครับ
น่าจะเป็นทางตะวันตกนะครับถ้าไม่ฝรั่งเศสก็จะเป็นชิลี
ตะวันตกใช่ไหมครับใช่จะเป็นมันมาถ้าตะวันออกนี่จะเป็นตัวเรียวๆ
นะครับ ครับ
คุณชาคิดครับ
ครับ
ครับ
ที่กำลังคุยอยู่นี่นะครับคือเมนูของเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเชฟก็กำลังเอากระดองปูนะครับไปทอดนะครับด้วยไฟไม่แรงมากเนี่ยนะครับแล้วก็ไข่ขาวที่เห็นอยู่ที่ครอบไว้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวคอยควบคุมอุณหภูมิอีกชั้นหนึ่งละครับ
อ๋
อื
แม่
ม
อ
อ๋อคือน่าจะควบคุมอุณหภูมิสำหรับเจ้าชีสที่อยู่ด้านในด้วย
ครับ คือลักษณะไข่ขาวที่เป็นโฟมเนี่ยลักษณะคงจะเหมือนกับฉนวนที่กันไม่ให้ความร้อนที่ขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ย
ครับ
ค่ะ
หายไปแล้วก็จะอบให้ชีสข้างในเชดดาร์ชีสที่เขาวางไว้เมื่อกี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ละลายแต่ พอดีพอดี
พูดง่ายๆเหมือนเป็นฝา
ครับใช่ถูกต้อง
คุณจะคิดครับ
ครับ
ผมไปถามนะฮะเชฟมานะครับว่าทำไมต้องใช้ oyster นะครับหรือว่าหอยนางรมที่มาจากไอซ์แลนด์นะครับเขาบอกว่าจะให้รสชาติที่สดชื่น แล้วก็รสเค็มพอดีพอดีด้วยล่ะครับ
ตอนนี้เมื่อกี้ข้าวนะครับก็เสร็จแล้วนะครับของเชฟบุญธรรมนะครับออกมาสีสันสวยงาม มี texture หรือว่าเนื้อที่ค่อนข้างจะเหนียวนะครับ
แล้วจะเห็นยางข้าวญี่ปุ่นจะมีเอกลักษณ์เรื่องยางข้าวเขาเนี่ย
ครับ
จะเงามาก
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็น อันนี้เป็นโฟกราใช่โฟกรามายองเนสครับอันนี้คือโฟกรามายองเนส
ครับ
ที่เห็นเหลืองๆนั่นก็คือซอสฮอลันเดสนะครับ
อ๋อฮอลันเดสครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยไข่แดงสด เนยละลาย น้ำส้มสายชูไวน์ขาว หรือ white wine vinegar นั่นเองครับ
อ๋อก็เป็นฮอลันเดสนะฮะแล้วก็ลงด้วยโฟกรามายองเนส
ไอ้นี่คืออะไรอะคะแดง
คุณจะคิดครับที่เห็นนั่นคือเบคอนแยมนั่นเองนะครับ
อ๋อครับ
ชั้นแรกเนี่ยนะครับจะเป็นฮอลันเดสนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเบคอนแยมนะครับ
เบคอนแยม
ที่เห็นแดงๆนี่ก็คือหอมแดงสตูนะครับ
อ๋อสตูหอมแดง
อันนี้ให้รสหวานครับ
ครับ
เหลือเวลาอีก 15 นาที
อีก 15 นาทีเท่านั้นนะครับ 4 เมนูครับ ตอนนี้ทางเชฟบุญธรรมก็เริ่ม
ทูน่า
สไลซ์ชูโทโร่นะครับ
โอ้โห
หรือส่วนท้องนะฮะ
นี่แหละคือส่วนที่อร่อยที่สุด
ปลาทูน่า
ครับ
คุณจะคิดครับ
ครับ
ผมไปถามเชฟมานะครับ เชฟกำลังทำเมนูมากุโระเซโรมูชินะครับ ก็คือหั่นปลาทูน่านะครับเป็นลูกเต๋านะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะนำซอสเนี่ยนะครับมาหมักนะครับ ซึ่งซอสที่หมักปลาทูน่า bluefin tuna เนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับ มิริน สาเกนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันรับรองอร่อยมากเลยละครับ
ครับแน่นอนครับ
ตอนนี้ทางเชฟไฮโคนะครับก็มาขูดชีส
ครับ อันนี้น่าจะเป็นพาเมซานนะฮะ
อันนี้ก็คือที่ไว้โรย
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่แหละครับคือตัวหัวใจของอาหารอิตาเลียน
ใช่ครับ
น่ากินมาก
พาร์เมจาโนเรจาโนนะครับ
ใช่ครับ
คุณจะคิดครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ ringside นะครับในครัวของเชฟกระทะเหล็กของเราเนี่ยนะครับ ตอนนี้เชฟกำลังทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้นะครับเป็น กาบไม้ไผ่นะครับ ใส่หม้อไม้มัตสึนะครับ เพื่อจะประคับประคองรสชาติของชีสเวลามัน เยิ้มลงไปในหม้อข้าวนี้นะครับ ไม่ให้มันร่วงลงไปข้างล่างนะครับ
โอ้ครับผมแล้วได้ข่าวว่าหม้อไม้มัตสึนี่หอมมากเลยเหรอครับ หอมยังไงครับ
ครับผมคือหม้อไม้มัตสึเนี่ยนะครับเป็นของญี่ปุ่นที่ค่อนข้างจะหายากนิดหนึ่งนะครับ และเวลาทำทานนี่นะครับ มันจะรสชาติของไม้นี่มันจะหอม คือมีกลิ่นหอมเวลาทานนะครับ อันหนึ่งจะใช้ได้ประมาณ 30 ครั้งนะครับ รสชาติหายไปก็ทิ้งไปเลย
โอ้โหเนี่ยนะครับ
คือเมนูนี้มีทั้งไม้ที่ดีนะครับ แล้วก็มี bluefin tuna ที่เขาบอกว่าตัวละล้านนะครับ ครับผมอยู่ในนี้ด้วยทั้งหมดเลยครับ
รวมแล้ว โอ้โห หามูลค่าไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ครับหม้อนี้เป็นล้านครับ
โอ้โห
สุดยอด
ไฮโซมาก
ทางด้านเชฟกระทะเหล็กก็รังสรรค์เมนูที่เลือกใช้วัตถุดิบระดับสุดยอดออกมา เรียกว่าไม่มียอมอ่อนข้อให้กับเชฟผู้ท้าชิงแม้แต่น้อย บทสรุปการแข่งขันจะลงเอยอย่างไร ด้วยสไตล์การทำอาหารที่แตกต่าง เชฟท่านใดจะปรุงแต่งวัตถุดิบหลักได้ล้ำเลิศกว่ากัน ห้ามพลาดครับ